สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติแล้วก็สามมิติค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงเขียนภาพด้านหน้าภาพด้านข้างและภาพด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้พร้อมทั้งเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะกำหนดมุมมองของการมองภาพนะคะ ก็คือเราจะกำหนดมุมนี้เป็นภาพด้านหน้าค่ะ ก็ฝั่งนี้เป็นภาพของด้านข้างนะคะ แล้วก็มองลงมาเป็นภาพของด้านบนค่ะ โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะมองภาพด้านหน้าก่อนนะคะ โดยที่ภาพด้านหน้าเราจะมองลูกบาศก์ ในส่วนของชั้นล่างก่อนนะคะก็คือเราจะเขียนเป็นเครื่องหมายถูกค่ะ ลูกบาศก์ลูกนี้ หนึ่ง อันไหนอีกคะที่มองไปข้างหน้าแล้วก็ มองเห็นลูกบาศก์ค่ะก็คือตรงนี้เราจะขีดถูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะเขียนเป็นภาพสองมิตินะคะที่เห็นเป็นมุมมองด้านหน้าค่ะ เราจะมองเป็นชั้นแรกที่เป็นด้านล่างก่อนนะคะก็คือเป็นลูกบาศก์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยลูกบาศก์เราจะมีหนึ่งลูกบาศก์แล้วก็สองตรงนี้นะคะเป็นสองชิ้นค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะในการ ลูกบาศก์ลูกนี้นะคะจะมีกี่ชิ้นคะก็สองใช่ไหมคะหนึ่งสองก็เขียนเลขสองเลยค่ะ ต่อไปค่ะข้างบนค่ะ คือมีกี่ลูกบาศก์คะ มีกี่ชิ้น มีอยู่หนึ่งชิ้นใช่ไหมคะก็เขียนเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ มีลูกบาศก์กี่จำนวนคะก็คือหนึ่ง เขียนเป็นหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปค่ะฝั่งนี้ค่ะที่เราติ๊กถูกนะคะมันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตรงนี้ค่ะที่อยู่ด้านล่างสุด ก็คือสี่นะคะ ต่อไปค่ะเรามองตรงนี้ต่อนะคะ ก็คือมีลูกบาศก์ทั้งหมด หนึ่ง แต่หนึ่งตรงนี้มันมีด้านหลังมันอีกก็คืออีกหนึ่งก็เป็นสองค่ะ ตรงนี้ค่ะ สอง ต่อไปค่ะ อันไหนที่เรายังไม่เช็คอีกก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ติดกับลูกบาศก์ของตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลยค่ะ ก็เขียนเป็นหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งชิ้น แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ค่ะ จะเป็นมุมมองของภาพด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นมุมมองด้านข้างค่ะ ด้านข้างเราจะมองฝั่งนี้นะคะ โดยที่สายตาเราจะมองให้เป็นมุมเฉียงนะคะ ต่อไปเราจะมองมุมเฉียงแล้วเนี่ย เราจะสามารถเห็นลูกบาศก์ลูกไหนบ้าง เราจะเห็นมุมมองลูกบาศก์ของลูกนี้ เราจะเขียนเป็นกากบาทนะคะ ลูกแรก อันนี้ อันนี้ แล้วก็ตรงไหนอีก อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเขียนเรขาคณิตในรูปสองมิตินะคะ เราจะเขียนลูกบาศก์ในรูปสองมิติก็คือ เราจะเริ่มจากลูกบาศก์ลูกนี้ก่อน โอเค เราจะมองจากซ้ายไปขวา ประมาณนี้โอเคค่ะ ลูกบาศก์ลูกนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้น ที่เรามองคือชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็ชิ้นด้านหลังอีกหนึ่ง ก็เป็นสอง โอเคค่ะ แล้วก็กากบาทลูกกากบาทสัญลักษณ์นี้ที่เป็นลูกบาศก์ลูกที่สอง แล้วก็เขียนลูกบาศก์โอเคค่ะ แล้วจำนวนมันมีทั้งหมดกี่บล็อกก็จะเป็นหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งก็เป็นสอง ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นลูกบาศก์รูปนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับลูกบาศก์ลูกนี้ค่ะ แล้วก็เขียนเลย ทีนี้เราวาดเสร็จเนี่ยเราจะนับเป็นลูกบาศก์กี่ลูกคะ ก็คือหนึ่ง สอง ก็เป็นสองจำนวนค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ในมุมมองนี้เราสามารถเห็นลูกบาศก์ได้กี่ลูกคะ กี่จำนวนคะ อันนี้หนึ่ง สอง แสดงว่าเราต้องเขียนกี่จำนวนคะตรงนี้ ก็เป็นสอง ต่อไปค่ะ ลูกบาศก์ลูกนี้ที่เป็นชั้นล่างสุดนะคะ ก็คือเป็นชิ้นแรก แล้วก็ด้านหลังมีอีกหนึ่งชิ้น ก็เป็นสองชิ้น เราจะสามารถเขียนเป็นสองจำนวนนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกบาศก์ลูกนี้นะคะ ที่กากบาทไว้ เราจะต้องเขียนติดกับลูกบาศก์ลูกที่เราเขียนก่อนหน้านะคะ เพราะมันอยู่ติดกัน แล้วมันมีกี่ชิ้น มันมีทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะมันไม่มีทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านขวาหรือด้านใดเลย ก็คือมันมีแค่หนึ่งชิ้น หนึ่งจำนวนนั่นเอง ต่อไปลูกบาศก์ลูกสุดท้ายก็จะเป็นลูกบาศก์ลูกนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลูกสุดท้ายที่มันมีกี่จำนวนเอ่ย ก็มีแค่หนึ่งจำนวนเท่านั้น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมุมมองของด้านบนค่ะ ซึ่งเราจะมองลงไปนะคะ เป็นมุมสูงมองลงไปค่ะ ซึ่งเรามองลงไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นลูกบาศก์ลูกไหน ลูกบาศก์ลูกไหนบ้างคะ ก็จะเป็นรูปนี้ใช่ไหมคะ เราจะเขียนดอกจันไว้เนาะ แล้วก็อันนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เรามาเริ่มที่ลูกบาศก์ลูกนี้ก่อนนะคะ ที่เรามองลงไปที่เราจะเห็นลูกนี้นะคะ เราจะสามารถเขียนเป็น นี่เลยค่ะ โอเค ซึ่งลูกบาศก์ลูกนี้เนี่ย ด้านล่างมันมีอีกเท่าไหร่ อีกสองใช่ไหม กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นสาม ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วเขียนเป็นสามจำนวนนั่นเอง ต่อไปค่ะ อ่า อ่ะ ถ้า ถ้าดูลูกบาศก์ลูกนี้นะคะ มองลงไปเนี่ย มันจะมีแค่ชิ้นเดียวตรงนี้ แสดงว่าเราก็ต้องเขียน ภาพสองมิติเป็นหนึ่งเท่านั้นตรงนี้ค่ะ อันนี้คือรูปนี้หนึ่ง แล้วก็พอเรามองอันไหนอีกอะ เรามองอันนี้ เรามองอันนี้ที่มันอยู่ติดกับสามชิ้น ก็มันมีแค่หนึ่งชั้น ก็เราเขียนแค่หนึ่งจำนวน ก็จะเป็น ก็จะเป็นหนึ่งตรงนี้ก็คือรูปนี้ ต่อไปหนึ่งตรงนี้ที่เราสังเกตก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วหนึ่งตรงนี้มันมีติดอีกสีส้มตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้น ก็เขียนว่าหนึ่ง ต่อไปชิ้นที่อยู่ติดกับสีส้ม จะเป็นแค่หนึ่ง จำนวนเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ได้ซ้อนลูกบาศก์ลูกในเลย มันอยู่เดี่ยวๆ ก็เขียนแค่หนึ่ง ต่อไปเราจะมองลูกบาศก์ลูกนี้นะคะ ลงไป มันมีกี่ชิ้นลูกบาศก์ลูกนี้ มันมีหนึ่งก็คือตัวมันเองกับอีกอีกอันหนึ่งที่มันอยู่ชั้นล่างที่สุดก็คือมันมีสอง แล้วก็เขียน ก็สองลงไป ต่อไปลูกบาศก์ลูกนี้นะคะ ก็คือเป็นลูกบาศก์ที่เรามองเห็นก็คือหนึ่งบล็อก แล้วก็มีอีกด้านล่างมันอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสอง เราก็ต้องเขียน ลงไปอีก ก็เป็นสอง โอเค แล้วก็ยังขาดเหลืออีกตัวนี้ บล็อกนี้ ลูกบาศก์นี้ก็คือมันต้องอยู่ติดกับตัวนี้ แสดงว่า ตรงนี้ต้องเป็น หนึ่ง อืม เพราะว่ามันอยู่เดี่ยวๆตรงนี้ มันไม่มีตัวที่มันซ้อนกันเลย ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ